โอ้เรียบร้อย
อุโมงค์รักพิชิตใจเธอไง
แล้วเน็กไปฆ่าดีวายดากอนยังไงอะ
One kill.
ก็ผมก็ว่ายน้ำลงไปเลย ว่ายน้ำทางขวาไปเลยอะ ลงไป ถ้ำขวาสุดอะ ก็ไปมันจะไป
ก็คือแน็กมุดถ้ำ
มันก็จะไปโผล่ข้างหลังถูกปะ
แน็กมุดถ้ำ แล้วแน็กก็ผ่านไอ้ตรงปลาคาร์ฟที่มันไล่ ไล่กินเราแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ ผ่านแล้ว
คือขึ้นไปข้างบนแล้วเปิด bonfire แล้ว
อืม อืม
แล้วทำไมแน็ก อ๋อแสดงว่าแน็กไม่รู้ทางที่จะข้ามไปอีกฟากหนึ่งถูกไหม
ใช่มันเป็นทางขาดอะ
อ๋อ โอเค คือแน็กนับจากไอ้ตรงที่เป็นน้ำเต้านะ
น้ำเต้าตรงไหนวะ
ตรงที่เปิด
ก็ปลูกปลาไง
พอ พอเปิดพอเปิดมาปุ๊บแน็กจะได้น้ำเต้าเลยอ่ะ
ไอ้ตรงบ้านที่นั้นใช่ไหม
เออในบ้านอ่ะเออ
เออ
เดินออกมาแล้วเดินออกมาทางที่จะขึ้นไปหาไอ้วายดากอน
ชิบหายเหมือนมี sniper you know sniper is here.
ไว้รอบแล้วกัน
What the fuck is that?
เออเออ ไหน sniper มันนี่ดิมาคุยกับกูดิ
ยิงฟรีเลยสัตว์ยิงฟรีเลย
พี่ก๊อฟฮิวทีจะขึ้นไปฆ่ามัน
มันตายแล้วลีกระโดดแล้วขึ้นมาแล้ว
อ้าว
ทำไมเงียบๆวะ
ใครเงี้ย
เฮียทั้งเราทั้งทั้งหมดนั่นแหละ
ใจยิง
ยิงผิดอีก
ก็ดูเกมอยู่ไงดูเกมอยู่ไง
ลิง เฮ้ยลิงมันลิงเรานี่นะ
เอ้า
โอเคข้างล่างไม่มีใครอืมเรียบร้อย
มิสเตอร์โพเทส
Potato Head นั่นแหละ
มันเขียนไม่เต็มอ่ะมันเขียนพอดแคส
เห็นไม่พอไงเต็มได้แค่นั้นเปล่า
ไม่พอได้ไงแล้วไม่พอได้ยังไงฮะ
เล่นให้พ่อเด็กมันดู
พ่อใคร อุ้ยนี่ไงแล้วพ่อมันดูจริงๆด้วย
ก็แปะระเบิดจังเลยพ่อมันตายอ่ะ
อ๋อมันแฮกแมปอยู่กูก็ไม่รู้หรอกไอ้สัส
Let's try that again.
Let's try that again. นั่นน่ะ group up at my position ก็มา
เฮ้ยไอสัตว์
ว่ะนี่แบ็คลูเยฟเก็บสองเก็บสองว่ะ ชิบหายแล้วไงซี่กู
ท่านธรรมยังทูดา แสดงว่าถ้าผมไปฆ่าปลาแล้วก็ฆ่าวัวก็จะได้ประคำสองลูกถูกปะ
ถ้าป่าไม่ได้ลูกประคำ
อ้าวไม่ได้เหรอแล้วอีกลูกหนึ่งกูจะเอาที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ นะ
ก็ต้องเอาไอ้เฮียนั่นสินะ
แน็กต้องไล่ดูคลิป power pick ทั้งหมดว่าแบบแน็กขาดลูกไหนอะ
ขออีกแค่สองลูกอะตอนเนี้ย
อืม
ไม่ขอน้อยยังวะ
จะบอกว่าต้องให้หอกคู่งั้นกูก็ไม่เอาเหมือนกันช่างแม่งเลือกแค่นี้แหละ
โดนไหมโดนไหม
โดนโดนลิงเออ
โอ้โห โคตรคาคูเลเตสีเนี่ย
นี่ล่ะ ต้องขอบคุณ แฮกแมปนะฮะ
เห็นไหมแฮกแมปก็สามารถมีประโยชน์ได้ถึงกูจะยิงไม่โดนก็ตาม
ครั้งเดียวใน game เท่านั้น
ใช่แวว ไปกลับดีกว่า ฮิวหน่อยทีหนึ่ง <laughs>
อ่าโดดใหญ่เลยเอา
Blackpink in your area
โอ้ยเฮีย อมตะพ่ออมตะแม่มึงไงสัตว์
อมตะนครนี่แหละว่า
เออกระแทกแม่ง
ไปแย่งยากูเลยโว้ย
บอมสวายเอื้อ
เฮ้ยมันชับประมงหายาแล้วไอ้เหี้ย
กลัวทำไมวะมึงมีมันก็มีมันก็มีมือมีตีนเหมือนกันมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ
มาแล้วไอ้บ๊อบมาไม่ถึงตรงนี้ไว้ไอ้บ๊อบไอ้สัส
แฮกบ๊อบเด้อ แล้วตายทำไมอ่ะ ที่มีไตซูโย
เรียบร้อยลิงแม่งชาร์จกูจ้าคุณผู้ชม โหวตกันด้วยนะครับแทงกดหนึ่ง damage กดสอง sup กดสาม
Now you have my attention.
ไม่โหวตก็ไม่ต้องดู
อ้าวไอ้สัตว์ใจเย็นๆ
<laughs>
Calculated
ใครมัน calculated
อ้าว เข้าห้องหาแม่ไงสัตว์
ก็มึง calculated ไว้แล้วไงนะ
โอ้ยเฮียคลิกขวาเก่งเหลือเกิน เออเก็บหมดเลยมังกี้แบร์
ลิงโดนมาหากูเลยสัตว์ลิงโดนมาหากูแล้ว motherfucker motherfucker ช่วยด้วย
เออเก็บหมดเลยมังกี้แบร์
ลิงที่รถลิงที่รถ
มังกี้แบร์เก็บหมดเลย
อันนี้กระโตะนะจ๊ะ
ยังอีกเหรอ
ยังไงครับกายล่างกายล่าง
Widowmaker here สัตว์กดดิ
พ่อมึงโดดเก่งยังวะไอ้เหี้ย รี cooldown เร็วจังวะ
ว่ามันเป็นจ้าทิงจา
เป็นไรนะ
เป็นจ้าทิงจาก็จะโดดเก่ง
โอ้วิดีโอยังใจสู้จริง
ถ้ามันเออ
อืมรักหน้าที่จริงๆนะ
What point
ไม่
Gibraltar
รออยู่แล้วเรียกว่ารออยู่แล้ว
เอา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 
หมุนเนี่ยหมุนหมุน
โอเค